ที่แพงที่สุด ปลาที่แพงที่สุด
เออราคาของนี่ อันนี้
เราก็ไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมาแต่เกิดนะสาว
ดาดาไม่สอนเนี่ย
อืม
มีมีเอ็น เอ็นไป เที่ยวนักท่องเที่ยว
อืม
นี่เป็นเนี่ยเนี่ยไปไปมามาเปล่าเประมาณ
ต่อไม่นะอ๋อดูดูดู ที่แม่สำแลบนี่มีเรือล่องไหม ไปได้ไหม
ครับได้ครับ
ได้อยู่
ครับได้
อ๋อ ไปที่ไหนบ้าง
ไปทัตภัณฑ์อุทยาน ลงพาเก่านี่ โลกไปนี่ บัสมวยครับ
อ๋อสมเหมยอ๋อ ไปได้สองที่
ครับสองที่ครับ
อ๋อ นี่เอ่อคิดยังไงค่าเรือ
อันนี้ทัตภัณฑ์นี่ไปกับพันแปด
อ๋อ ถ้าฝั่งไปกับพันแปด
อันนี้สมวยนี่สองพัน
สองพันไกลกว่า
อันนี้ยี่สิบห้ากิโลหรือสิบแปดกิโล
อ๋อ อันนั้นพันแปดในสองพัน
ครับ
ใช่ใช่สองพัน
สมวยนี่มีน้ำมวยสารเวน
นั่งได้กี่คนเรือ
ถ้า หนูคงก็ต่อสิบสองคน
สิบสองคน นั่งได้สิบสองคนต่อลำ
ครับ
อืม ทุกวันนี้มีนั่งเที่ยวมาไหม
มามา
มาอยู่เรื่อย
มานั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเออเดี๋ยว เดี๋ยวน่าก็มาเยอะๆครับ
ๆอ๋อ เดือนหน้ามาเยอะละ อ๋อ